สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกัน ตอนเช้าเช้า เป็นเช้าที่ เป็นเช้าที่ยุ่งมาก เอากินนมก่อน กาแฟก็กินแล้ว อ่า เป็นยังไงกันบ้างจ้าเพื่อนๆ สบายดีกันไหม แพทก็สบายดีนะเรื่อยๆ ดูนมก่อน หมดอายุเปล่า ไม่หมด ทำไมกล้องมันเบอร์เบอร์เซอร์เซอร์อย่างนั้นนะ อืม อืม กิน หิว ไปส่ง KEVIN มา KEVIN ไป ไปฝึกงาน ไม่ใช่ผมว่าเขาเรียกว่าฝึกงาน เหมือนกับไปช่วย เพื่อนพ่อเพื่อนเขา พ่อเพื่อนเขามีบริษัท เขาก็เลยแบบว่าไม่อยากให้ลูกอะอยู่บ้านเฉยๆก็ให้ไปช่วย อ่า ทำงานที่บริษัทอะนะ ทำไม่ได้ตังค์หรอก แต่ก็ไปเราหาช้อนก่อนช้อนไม่มี เหมือนอยากให้ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เด็กอยู่บ้านนะนะ อยากให้เด็กออกนอกบ้าน เพราะว่า จะได้ไม่ติดเกมเล่นเกม อะไรเงี้ย เข้าใจไหม ก็เลยว่าพากันไป ก็เลยไป ไปส่งลูก ไปช่วยเพื่อนพ่อทำนู่นทำนี่หยิบนู่นหยิบนี่อะไรงั้นอะ อารมณ์นั้นแหละ อารมณ์แบบเอ้าทำไปหยิบช่วยเขาหยิบคงหยิบของไปอะไรเงี้ย จะได้ไม่นอนอยู่แต่บ้านเล่นแต่เกม อืม เพราะช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมนี่ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเทอมหน้าก็ได้เปิดโรงเรียนก็ได้ไปโรงเรียนแล้ว เทอมหน้าก็ เรียนจะได้เรียนรู้ว่าการทำงานเนี่ยมันช่วยเขาทำงานเนี่ยมันลำบาก อืม จะได้เรียนรู้ แพทกินขนมปัง อะโวคาโด เดี๋ยวนี้ตอนเช้าๆกินอาหารหนักๆไม่ได้ กินของเผ็ดไม่ได้ กระเพาะมันรับไม่รับ แก่แล้ว มันแสบ ก็ดีแล้วแหละ ก็ให้ลูกไปได้เรียนรู้ เป็นประสบการณ์ดีกว่านอนอยู่บ้านไปช่วย เพื่อน ไปช่วยเขาหยิบนู่นหยิบนี่ก็ยังดี เช็ดนู่นเช็ดนี่ เช็ดหม้อเช็ดไหอะไรก็ว่ากันไป หยิบของจัดจัดของอะไรก็ว่ากันไป เด็กช่วยกันสองคนกับเพื่อน ไอ้เพื่อนเขาน่ะทำไปไปไปคนเดียวเขาก็ไม่ไป เขาต้องพาเพื่อนไปด้วยนะ เด็กใน teenager มันติดกัน เออไปด้วยกันเอา อืม วงอืม <laughs> ตอนเช้าก็เลยจะยุ่งนิดนึง ต้องไปส่ง KEVIN ไปช่วยเขาแค่สองสามวิคอ่ะ ดีกว่า ให้ลูกได้เรียนรู้ เพราะ KEVIN เรียนออนไลน์ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีโรงเรียนออนไลน์แล้ว อืม อืม เด็กแต่ละคนนะสมองไม่เท่ากันความฉลาดก็ไม่เหมือนกัน KEVIN เขาก็ไม่ใช่เด็กที่จะ ฉลาด hyper ซะขนาดนั้น แล้วก็ค่อยฝึกค่อยๆสอนเอา อืม แพทก็ไม่เคยมีลูกหรอกมีอยู่คนเดียวนี่แหละ เลยไม่มีประสบการณ์ สอนเท่าที่ ก็สอนให้เป็นคนดีมีความรับผิดชอบ สิ่งที่สอนอยู่ทุกวันนี้แหละ อืม อร่อยก็ อาหารหลัก เข้าไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆทุกคน อืม นม อ่านทุกคอมเมนต์อะ <laughs> รับได้ รับได้ทุกคอมเมนต์ ช่วงนี้กำลังดราม่าเลย รองเท้าแพท คลิปล่าสุดไฮเวย์วัน ที่ไปเที่ยวสถานที่ แบรนด์ดังเลยนะ <laughs> ดราม่า เรื่องรองเท้า แต่งตัวไม่ ขอบอกว่า ไม่ได้เตรียมอะไรไป ลืม รองเท้าก็ไม่ได้เตรียมแบบว่ามันเข้าเซตน่ะนะเขาดราม่ากันเรื่องรองเท้าแพทว่าใส่รองเท้าไม่เข้า แต่งตัวไม่ ไม่แมทช์แต่งตัวไม่เป็น บ้านนอก ช่างเนาะ รองเท้าที่มันแมทกับชุดก็มี แต่ไม่ได้เอาไป มันลืม รองเท้านั้น รองเท้าคู่นั้นใส่กับกางเกงยีนไง ใส่กางเกงยีนขาสั้น เราเอาชุดนั้นไปเอาติดไปเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าจะต้องใส่ไปที่นั่นหรอก แต่คนเนี้ย คิดว่าจะไปดินเนอร์ เออไป แอล เอ จะไปดินเนอร์ก็แต่งตัวแต่งใส่ชุดนี้แล้วกันไปอย่างเงี้ย แล้วกันง่ายๆเอาตายมาหารองเท้าไม่มี อืม รองเท้าคนแดงดอกก็ใส่เพื่อจะไปสนใจเลยเลยคิดอย่างนี้นะ <laughs> ของก็มาไม่ครบ มันแบบว่า ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมแผน ชุดจะเอาติดๆไปงั้นแหละ <laughs> แต่เด่นรองเท้านี่เด่นกับตัวอีก <laughs> แดงแป๊ดดอกแดงนะ <laughs> โนสนโนแคร์ใส่ ได้เดินตีนเปล่าไง อืม อืม ก็ชอบ แต่ละคอมเมนต์นี่วิจารณ์สุดๆแต่ก็รับได้ทุก สถานการณ์เลยนะเพราะว่า เป็นคนเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันต้อง มันต้องมันต้องรับได้ทุกอ่ะมันต้องอ่ะมันต้องรับได้ทุกๆคอมเมนต์อ่ะแต่คอมเมนต์แง่ดีก็รับได้อ่ะเหมือนกับว่า ต้อง ต้องรับได้ทุกอ่า คำชมก็รับคำติก็รับคำด่าก็ต้องรับได้หมดอ่ะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ต้องมี จิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะมั่นคง แล้วก็เข้มแข็ง ทุกสถานการณ์กับคอมเมนต์ <laughs> เชื่อไหมบางทีอ่าน แต่คอมขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> บางทีเราไม่คิดไง แต่ไม่เป็นไร โอเค เราก็บอก ขนาดนั้นก็โอเคนะโอเครับได้หมด คอมเมนต์ ดีๆก็เราก็ทำให้เรามีชื่นใจ คอมเมนต์แบบนั่นๆหน่อยก็ทำให้เราคิดโอ้โหเขาจริงก็จริงที่เขาว่านะ บางทีเราคิดแม่งรองเท้ากูซะแดงใช่ <laughs> แต่ก็ ไม่เป็นไรรับได้ รับได้คำติชมติแม้กระทั่งมือนะมือเนี่ยใหญ่นะ งูนี่ไม่สวยงูนี้ก็มันเป็นอย่างนี้ทำไงจะให้ไปตัดแล้วเปลี่ยนมือใหม่เหรอ ศัลยกรรมมือได้แล้วไหมเอาเป็นเป็นเรียวเล็บยาวอะไรเงี้ย ต้องทำงานเป็นกรรมกร ไม่ใช่กรรมกร <laughs> ทำงานทำงานในครัว เล็บก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละสั้นๆอะไรเงี้ยนะ จะเป็นสีก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว ทำงานครัวมันก็ เล็บๆมันก็ต้องสั้นๆอย่างเงี้ยมันจะได้ดูสะอาดสะอ้าน มือมันก็เป็นอย่างเงี้ยหยาบๆก้านๆอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานหนัก ชีวิตไม่ได้สบายไม่ได้สุขสบายไม่ได้นั่งเป็นคุณนาย ใครบอกว่าทำแคททำคลิปเป็นคุณนายนั่งเป็นคุณนาย เป็นคุณนายนั่งกินนอนกินตั้งแต่ทำคลิปมา YouTube มา สามสี่ ปีเนี่ยก็ไม่เคยได้เป็นคุณนายสักทีเลยนะ เป็นแม่บ้านทำงานโอ้ ตลอด ไม่เคยเห็นคลิป ไปถ่ายนั่งเป็นคุณนายเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไหม ก็ถึงว่ารับได้ไงเพราะว่าเขาก็พูดเรื่องจริงอะ ติไม่ทั้งมือเลยนะก็เป็นก็เรื่องจริงอะก็รับได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะมือกูก็หยาบจริงๆอะแม่งมือหรือตีนก็ยังไม่รู้เลยบางทีบอกแม่งมือหรือตีนยังไม่รู้ตีนกูยังยังไม่หยาบเท่ากับมือเลยนะเนี่ย ทำงานหนักไง เฮ้ยเมื่อไหร่จะสบายทีเนาะ ชีวิตเกิดมาเมื่อเนี้ยมันทด คนอื่นเขามาคุณคุณนายฝรั่งนั่ง บ้านหลังเบ้อเร่อนี่ลำบากแทบตาย อืม อืมนะไม่สนไม่สน เพราะที่พูดมานี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น จะให้มือเรียวสวยก็ไม่ได้ ทำงานหนักต้องเข้าใจ อืม เพื่อนพูดเรื่องจริงไม่โกรธหรอกแต่พูดเรื่องโกหกนะพูดพูดเรื่องโกหกแล้วโกรธ พูดเรื่องจริงไม่โกรธหรอกมันเป็นเรื่องจริง รองเท้าแม่งก็ดอกเชีย เข้ากันไหมไม่เข้าถามเข้ากันไหมรู้ตัวมันไม่เข้าแต่ก็ใส่แม่งไปงั้นดีกว่าดีเดินเปล่า ไม่ได้เตรียมอะไรไปมาก ไม่คิดว่าจะไป ขนาดนั้น เอาชุดติดไปงั้นอะ แล้วเสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไปเยอะ ไม่มีจะใส่แล้วขี้เกียจซักด้วยหาที่ซักก็ลำบากเสียตังค์ก็ใส่ใส่ไปเถอะ คิดอะไรมาก <laughs> no สน no care ก็ถึงบอกไง มั่นสักอย่างเขาบอกมั่นใจสักอย่างเดินเชิดไว้ <laughs> ไม่สน อืม เราต้องเป็นคนที่มั่นใจไม่หลอกแหลก เราเป็นคนที่หนักแน่น แพทเนี่ยหนักแน่นนะแพทพูดถึงนะ แพทไม่ไม่มีใคร แพทคิดว่าไม่มีใครสามารถมาเปลี่ยนความคิด แพทจะรับฟังความคิดเห็นของทุกคน แต่แพทก็จะมาคิด และสิ่งที่ตัดสินใจก็จะตัดสินใจด้วยตัวเอง ก็เลยคิดว่าคนอื่นก็ไม่คนอื่นไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะหมายมีมาจูงจมูกหรือว่าจูงดึงหูดึงซ้ายไปซ้ายดึงขวาไปขวาได้นะเข้าใจไหมคือว่า ทุกอย่างที่คิดแล้วจะเชื่อมั่นในตัวเองและตัดสินใจด้วยตัวเอง อืม แพทอ่านทุกคอมเมนต์แหละเพื่อนๆคอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวนี้ ตอนเบรกก็เข้าไปอ่านนิดนึง กดรูปหัวใจบางทีก็ ไม่ได้กดแต่ก็อ่านบางทีแบบ ลืมๆนอนไปเงี้ยก็หลับไปก็ลืมบางทีเราเหนื่อยทำงานเยอะ ก็อารมณ์ประมาณนั้น กี่โมงกี่ยามหมดจะนั่งคุยเก้าโมงอะต้องออกไปทำงาน ก็ถึงบอกว่า เปิดรับทุกความคิดเห็น ทุกคำติชมทุกอย่างรับหมด รับพูดอะไรรับได้ทุกอย่างเพราะว่า บางที เป็นตัวที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าคนอื่นมองเขาอาจจะมองเห็นฉะนั้นแพทก็เลยรับทั้ง คำติรับทั้งคำด่าแล้วก็รับทั้งคำชมเพราะเราจะได้มาคิดเออที่เขาพูดมันก็จริงว่าแม่รองเท้ากูนี่ไม่ได้เหมาะเลยนะ <laughs> แต่ก็ใส่ไปเถอะ <laughs> คิดมากอะไรเงี้ยนะเข้ามาดูในวีดีโอก็รู้อยู่ตอนใส่ไปก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ ก็ ใส่ใส่ไปเถอะเพราะอีกคู่หนึ่งก็เป็นผ้าใบ ก็จะไม่ให้ใส่ผ้าใบกับ กับชุดนี้มันก็ไม่ได้ไง มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกให้ใส่กางเกงยีนใส่อะไรไปก็พอแล้วมันเน่าแล้วอะกางเกงยีนนะใส่มาสามสองวันแล้วเอาเสื้อผ้าไปไม่พอ อืม แล้วใส่อีกก็คงจะเหม็นนะนะเพราะพอดีติดชุดนี้ไปก็ใส่ไป เพราะคิดคิดว่าจะไปดินเนอร์วันที่จะกลับ อืมแล้วเสือกคิดชุดดินเนอร์นะแต่ไม่คิดว่าจะต้องใส่รองเท้าด้วย เห็นไหมสมองน่ะ มันไม่ทันมันได้หน้าลืมหลังหลงนู่นหลงนี่เตรียมนู่นเตรียมนี่ขาดนู่นขาดนี่น่ะแต่เวลาเดินทางอ่ะไอ้นู่นก็นี่นี่เงี้ยเข้าใจไหม ก็ถาม อืมก็เลยบอกว่าใส่ใส่ไปเลยว่าคุณนึกในใจ <laughs> ก็ไปทำคลิปต้องไปถ่ายเห็นรองเท้าตัวเองด้วยอุ้ย เป็นเรื่อง <laughs> อย่าอย่านะก็ดีเหมือนกันนะมีเรื่องได้เมาส์กันได้คุยกันไงถ้าแพทไม่ได้ใส่รองเท้าสีแดงน่ะจะมีเรื่องเมาส์เรื่องคุยกันไหมในคลิปไปถามหน่อยดิโอ้นั่นมันก็ดีนะมันก็เป็นผลดีว่า มันก็มีเรื่องเมาส์ได้ไม่งั้นมันก็จะเป็นคลิปที่จืดชืดใช่ไหมไม่มีรสชาติ มันจะได้มีเรื่องเมาส์รองเท้ามึงดูดูรองเท้ามึงสิอะไรเงี้ย โอ้นั้นมันก็เป็นเรื่องคิดในแง่ negative อะ positive มันก็ดีนะคิดในแง่บวกมันก็ดีใช่ไหม เห็นไหมดีจะตายเพื่อนๆจะได้มีเรื่องคอมเมนต์กันไม่งั้นก็ไม่มีเรื่องคอมเมนต์กันนะจะบอกให้ เดี๋ยวคลิปต่อไป คอยชมว่าจะมีเรื่อง เด็ดๆอะไรที่แบบว่ามาให้ มาให้แบบตื่นตาตื่นใจอีกว่าคุณแพทจะทำอะไรเปิ่นๆจะทำอะไรบ้าๆหรือจะทำอะไรแบบ อีเชมเบอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> คอยมันต้องมีลุ้นนะต้องมีลุ้นมันมันจะเป็นเป็นคลิปที่แบบว่าจืดชืดไม่ได้มันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นน่า โอ้โห พี่แพททำงี้ได้ไงอ่ะโอ้ไปงั้นได้ไงอะไรงี้ได้ไงอะไรเงี้ยใช่ไหม นั่นน่ะมันตื่นเต้นมันมันน่าติดตามแล้วก็น่าค้นหาต้องติดตามคลิปต่อไปและอีกสองคลิปยังไม่ได้ลงรับรองเด็ดแจ่มเลิศ รับรองมีเรื่องให้เมาส์ได้ สามวันเมาส์ไม่จบ <laughs> พูดเลยง่าย แต่ตอนนี้ไปก่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะสาย ขอบคุณทุกคำทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณทุกคำติชมทุกคำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คำชม ขอบคุณมากๆก็เก็บไปปรับปรุงไม่รู้ปรับปรุงเปล่า <laughs> เราคิดว่ามันก็จริงอะไรเงี้ย มันก็จริงอย่างที่เขาพูดเลยแหละจริงอย่างที่เขาว่า แม่ง ดูมือ มือหรือตีนก็ไม่รู้ทั้งหยาบทั้งใหญ่เห็นดูเนี่ยมือเนี่ยไซส์นี่เบอร์เก้านะนิ้วเนี่ยถ้าถ้าใส่แหวนเนี่ยเบอร์แปดเบอร์เก้านะใหญ่ทั้งนั้น ไม่มีใส่ไซส์เล็กหรอกเพราะมันเป็นมือคนมือใหญ่หนาเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือทำงานแต่เด็กๆอะทำงานแต่อายุสิบสามอะ คือมันชีวิตเนี่ยทำงานมาตลอด อืม ไม่ได้หรอก ถึงจะมือใหญ่มืออะไรเราก็มือสวยอยู่นะเราก็เป็นคนมือสวยสวยแบบของเราไงก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าเออมือสวย <laughs> คนอื่นไม่สวยไม่ช่างแต่คิดเข้าข้างตัวเองอะมือสวยนะ อะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวผู้บ่าวเห็นก็บอกเออสวยนะมือสวย <laughs> มันเป็นไร <laughs> อืม อืม ไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย